สวัสดีครับ ขอนำเสนอโปรแกรมการจัดการการฝึกอบรม ในรูปแบบ ห้า step ชุดที่ สาม ครับ การออกแบบ ห้า step นี้ต้องการให้กลุ่มผู้เรียนสามารถที่จะ สร้างผลลัพธ์ จากการเรียนรู้ ได้อย่างแท้จริง พร้อมกับนำเสนอโครงการที่ได้ แนวคิดจากการเรียนรู้มาต่อยอดกับโครงการของตัวเอง แล้วสามารถนำเสนอให้กับผู้บริหารทราบได้ครับ เป็นไปได้ครับว่าผู้เรียนอาจจะได้รับ Project Assignment เข้ามาก่อน และหรืออาจจะเป็นการที่จะมาเริ่มคิดในคลาสครับ งั้นเนื้อหาของหลักสูตรก็จะถูกออกแบบมาให้มีการเรียนรู้อยู่หลายหลักสูตรครับ พอการเรียนรู้อยู่หลายหลักสูตรนี้ก็ควรจะต้อง ให้เวลากับผู้เรียนในการปรับพื้นฐานแต่ละหลักสูตร เช่น เรียน สาม หลักสูตร อาจจะมีความรู้พื้นฐานที่ควรจะต้องปรับเบื้องต้นประมาณสัก ห้า เรื่องนะครับ ก็จะให้ผู้เรียนได้เรียนผ่านวิดีโอออนไลน์ก่อนนะครับ ตรงวิดีโอออนไลน์นี่นะครับเป็นเรื่องของการทำ self learning พอผู้เรียนทำ self learning เป็นการปรับพื้นฐานเนื้อหาความรู้ต่างๆ ที่จะเอาเข้าไปใช้ในตัว Classroom In-house Classroom หรือ Virtual Classroom ก็จะทำให้ผู้เรียนเกิดความมั่นใจมากขึ้นว่าโอเค โครงการของตัวเองที่ได้นำเข้ามาเพื่อเอามาคิด ก็จะเติมเต็มด้วยเนื้อหาต่างๆใน Classroom หรือ Virtual Classroom ที่วิทยากรช่วยเหลือเติมเต็มให้ ผู้เรียนก็จะสามารถสร้างโครงการต่างๆ หรือคิดโครงการต่างๆ หรือปรับสิ่งที่ได้รับ assignment นำมาเป็นโครงการของตัวเองได้ครับ พอหลังจากนั้นแล้วก็จะมีการทิ้งเวลาให้สักช่วงหนึ่งในการไปปรับปรุงโครงการ ก็กลับเข้ามา Clinic ครับ วิทยากร ก็จะสามารถที่จะให้คำปรึกษา ผู้เรียนบางท่าน หรือผู้เรียนบางกลุ่มนะครับ ถ้าทำเป็นโปรเจกต์กลุ่ม ก็จะสามารถทำให้ผู้เรียนได้รับความรู้เพิ่ม หรือได้คำปรึกษาเป็นการชี้แนะนะครับ แต่ว่าไม่ได้เป็นการต้องเป็นตามนั้น แต่ทำให้ผู้เรียนเกิดความเชื่อมั่นว่าโอเค เดี๋ยวเขาจะสร้างเป็นโครงการเพื่อไปนำเสนอต่อไปได้ เราก็เป็น session ของ Project Presentation ครับ พอไปนำเสนอแล้วนะครับ ตรงจุดนี้ก็จะได้รับ feedback นะครับจากผู้บริหารนะครับ จากคนที่เข้ามารับฟังการเป็น Presentation ของเรา เพราะฉะนั้นโปรเจกต์ต่างๆ เหล่านี้ก็จะทำให้เราสามารถที่จะสร้างผลลัพธ์เกิดขึ้นได้แท้จริง บางโครงการครับเป็นไปได้ว่าจะถูกนำไปต่อยอดเพื่อลงไปปฏิบัติจริง ได้งบประมาณจากผู้บริหารเลยนะครับ ลงไปปฏิบัติจริงได้เลยครับงั้นการเรียนในลักษณะนี้ก็จะสัมฤทธิ์ผลค่อนข้างสูง แน่นอนครับเรายังมี session ของการ follow up ติดตามผล ซึ่งการติดตามผลอาจจะเป็นเรื่องของการที่ เอช อาร์ ติดตามด้วยทีม เอช อาร์ เองนะครับ หรือเป็นการจ้างให้สถาบันดำเนินการติดตามผลเป็นการ follow up เพื่อจะทำให้รูปแบบการ follow up นั้น สรุปเป็นข้อมูลและก็เป็นรายงานที่สามารถส่งให้ผู้บริหารทราบว่าผู้เรียนแต่ละท่านทำโครงการอะไร และแต่ละโครงการผลที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไร หรือมีรูปแบบคร่าวๆของแต่ละโครงการเป็นอย่างไร เกิดอะไรขึ้นกับผู้เรียนที่ทำโครงการ ไม่ว่าจะเป็นความคิดความรู้สึกหรือสิ่งที่สัมฤทธิ์ผลขึ้นมางั้นข้อมูลต่างๆเหล่านี้ตอน follow up ครับ ก็จะเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์กับองค์กรค่อนข้างมาก งั้นการเรียนแบบ ห้า step ก็คือเรียนด้วยตัวเอง เรียนด้วย virtual classroom หรือ classroom ที่เป็น in-house มีการ Clinic เพื่อช่วยเหลือ แล้วก็ present โปรเจกต์ของตัวเอง พร้อมกับมีการติดตามผลอย่างเป็นรูปธรรม ก็จะทำให้โครงการสัมฤทธิ์ผลตามที่ผู้บริหารกำหนดเอาไว้ครับ